ขออนุญาตเริ่มต้นกันที่พิธีมอบทองคำเข้าคลังหลวงนะครับของหลวงตามหาบัวนั่นแหละ วันนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีทรงเสด็จเป็นประธานในพิธีมอบทองคำเข้าคลังหลวงจากโครงการพระป่าช่วยชาติหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนครั้งที่สิบหก โดยจัดพิธีนั้นจัดขึ้นณสวนแสงธรรมนะครับถนนพุทธมณฑลสายสามมีนายประสานไตรรัตน์วรกุลผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยหรือธปท.เป็นผู้รับมอบนายประสานกล่าวว่าทางธปท.ได้รับมอบทองคำในครั้งนี้รวมทั้งสิ้น เจ็ดสิบสามจุดหกสี่ แท่งคิดเป็นน้ำหนักทองคำรวม เก้าร้อยยี่สิบจุดห้า กิโลกรัมโดยหากรวมทองคำจากโครงการผ้าป่าช่วยชาติที่หลวงตามหาบัวได้ดำเนินการมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ จนถึงครั้งล่าสุดมีทองคำทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นสามพัน กิโลกรัมซึ่งทางธนาคารแห่งประเทศไทยจะได้นำทองคำเหล่านี้เข้าไว้ในบัญชีสำรองพิเศษซึ่งอยู่ในส่วนของทุนสำรองเงินตราเพื่อเพิ่มสินทรัพย์ของชาติต่อไปครับไปฟังคำให้สัมภาษณ์ของคุณประสานไตรรัตน์วรกุลผู้ว่าการธปท.ครับ
แห่งประเทศไทย ได้รับพระราชทานในครั้งนี้ จำนวนน้ำหนักรวม เก้าร้อยยี่สิบจุดห้า กิโลกรัม จะนำไปเพิ่มในทุนสำรองเงินตรา ซึ่งเคยได้รับมอบไปแล้ว สิบห้า ครั้ง จำนวน เก้าร้อยหกสิบเจ็ด แท่ง หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดสิบเก้าจุดห้า กิโลกรัม รวมกับทองคำที่รับมอบครั้งนี้เป็น หนึ่งหมื่นสามพัน กิโลกรัม เพื่อเพิ่มสินทรัพย์ของชาติ และจะดูแลรักษาให้มีความมั่นคง ตามเจตนารมณ์ของผู้บริจาค และหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนสืบไป
นอกจากนี้ครับทางผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยยังได้ถวายเงินบริจาคหนึ่งล้านบาทเพื่อร่วมสร้างอาคารผู้ป่วยในอาคาร เก้าสิบหก ปีหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนตึกสงฆ์อาพาธโรงพยาบาลอุดรธานีแด่หลวงปู่บุญมีปริปุณโนและถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่พระสงฆ์ที่มาเจริญพระพุทธมนต์ทั้ง สิบห้า รูปด้วยครับ
ค่ะก็เรียกว่าเป็นกุศลอย่างแรงกล้านะคะสำหรับ ท่านที่ได้บริจาคทรัพย์ส่วนตัวเพื่อช่วยเหลือประเทศชาตินะ เคยได้ยินเรื่องของการทำบุญเข้าวัดใช่ไหมพี่น้องการที่เราเนี่ยทำบุญเพื่อทำนุบำรุงศาสนาให้สืบอยู่ต่อไปถือว่าเป็นบุญอย่างใหญ่หลวงนะคะการทำบุญเพื่อประเทศชาติก็เช่นเดียวกันนะการที่ทำให้ประเทศชาติอยู่รอดได้เนี่ยถือว่าคนที่ทำบุญเนี่ย แม้ว่าจะเล็กน้อยเศษสตางค์ไม่เท่าไหร่แต่ว่าเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยค้ำจุนประเทศชาติให้อยู่อย่างเจริญก้าวหน้าสืบต่อไปก็ถือว่าเป็นบุญกับผู้ที่ทำนะคะพี่น้องเพราะฉะนั้นใครที่ได้ร่วมทำบุญนะ ถวายเงินเนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นเงินทองคำนะร่วมกับหลวงตามหาบัวเพื่อช่วยชาติก็ถือว่าท่านได้บุญแล้วอิ่มอกอิ่มใจนะคะแต่ว่าต่อไปเนี่ยคนที่จะเอาเงินตรงนั้นไปใช้เนี่ยก็ดูด้วยว่าใช้อย่างถูกวิธีหรือไม่
ครับ
เอาไปใช้แล้วแอบเข้ากระเป๋าตัวเองไปด้วยหรือไม่ถ้าคนที่ทำแบบนั้นเนี่ยจะถือว่าบาปมหันต์ทีเดียวนะคะพี่น้องก็เป็นสิ่งที่กลับกันคนทำบุญเพื่อชาติจะได้บุญอย่างมากมายแต่ที่คนทำลายประเทศชาติเนี่ยพี่น้องอะไรจะเกิดขึ้นกับเขาก็คิดดูกันแล้วกันนะ
ครับ แต่ในส่วนของโครงการพระป่าช่วยชาติที่มอบเงินให้ธปท.เนี่ยจะเอาเงินไปใช้ส่วนตัวคงลำบาก
ฮะ ฮะ
แต่ที่ต้องจับตาดูก็คือความพยายามในการรวมบัญชีของธปท.เนี่ยหลายรอบแล้วนะ
ฮะ อืม
ก็เดี๋ยวคอยดูแล้วกันว่าจนถึงเวลานี้เนี่ยจะยังมีความพยายามในการรวมบัญชีเพื่อเอาเงินไปใช้จ่ายในส่วนอื่นโดยผิดวัตถุประสงค์ของโครงการพระป่าช่วยชาติหรือเปล่า เมื่อสักครู่พี่แพรบอกว่าถ้าเกิดว่าใครมีโอกาสร่วมทำบุญก็จะมีความสุขก็ได้รับบุญกันไป
ค่ะ
ฝากไว้นิดนึงนะครับ คุณผู้ชมท่านใดพี่น้องท่านใดถ้าไม่ได้มีโอกาสร่วมทำบุญจะอนุโมทนาบุญร่วมกันไปก็ได้นะ เพราะว่าพระอาจารย์เคยสอนผมไว้ในบุญกริยาวัตถุสิบมีอยู่ข้อหนึ่งอนุโมทนามัยเนี่ยบุญเกิดจากการการอนุโมทนาแม้ว่าเราจะไม่ได้มีส่วนร่วมในการทำบุญดังกล่าว แต่ถ้าเรายินดีกับคนที่เขาทำบุญเราก็ได้บุญเหมือนกันนะก็ฝากกันไว้ละกัน
ค่ะก็ อนุโมทนาสาธุพร้อมๆกันค่ะเปล่งเสียงสาธุนะคะแล้วก็จะได้บุญกันอย่างถ้วนหน้าถ้าเรามีจิตใจดีมีเจตนาที่ดีสิ่งดีๆก็จะเข้ามาสู่ตัวเราเนี่ยนะคะรวมไปถึงบุญใหญ่อีกบุญหนึ่งที่พี่น้องกำลังทำอยู่นั่นคืออะไรคะพี่น้อง
ครับ
การชุมนุมปักหลักอยู่ที่นี่เพื่อ แสดงจุดยืนว่าเราต้องการปกป้องประเทศชาติของเรานะคะอ้าวเราอยู่กันมาทั้งร้อนทั้งหนาวทั้งฝนนะคะก็อึดอึดทนทนกันไป ล่าสุดมีข่าวมาบอกว่า มีการประชุมของคณะกรรมการใช่ไหมก็คณะกรรมการปกป้องราชอาณาจักรไทยเนี่ยเขามีการประชุมร่วมกับแกนนำพันธมิตรเห็นว่าการชุมนุมที่ผ่านมาถือว่าเป็นผลสำเร็จแล้วก็จะมีการชุมนุมต่อไป
อืม
วงเล็บจนถึงการประชุมคณะกรรมการมรดกโลก
อย่างน้อยนะ อย่างน้อย
อ่า และจะยุติเมื่อรู้ผลการประชุม อ่า
ก็คือเดี๋ยวต้องรอดูก่อนว่าผลการประชุมคณะกรรมการมรดกโลกเดือนปลายเดือนมิถุนาเนี่ยออกมาอย่างไร
ค่ะ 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 ค่ะ
และจะมาว่ากันอีกทีว่าจะเอายังไงกันต่อ พูดง่ายๆ
ค่ะ
อยู่กันที่นี่ไปอีกอย่างน้อยเมื่อกี้นับวันกับพระอาจารย์
กี่วันคะ
ห้าสิบสามวัน
อีกห้าสิบสามวันอยู่ไหวไหมคะ ไหวเนาะเท่านี้ก็ดำพอแล้ว <laughs> อีกห้าสิบสามวันก็ดำอีกหน่อยไม่เป็นไร
พี่น้องที่นี่พระอาจารย์เคยถามหลายรอบไง
ค่ะ
จะให้อยู่ต่ออีกสองปีสามปีอยู่กันไหวไหมถ้าทำเพื่อส่วนรวม เขาก็ตอบเหมือนกันว่าไหวกันหมดอ่ะ
โอ้อึดกันจริงๆเลยนะ
เนาะ
ค่ะเราไปดูรายละเอียดกัน
อ่ะ